สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาดักลอบอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมได้นำลอบมาดักที่ตรงนี้นะครับ ในแอ่งน้ำนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลอบผมจะอยู่ตรงตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าติดปลานะครับ วันนี้ผมก็เลยได้นำลอบมาดักเพิ่มอีกครับ ผมก็ได้เตรียมลอบมาแล้วนะครับ เราไปดูทำเลกันเลยดีกว่านะครับ เป็นร่องครับ เป็นร่องน้ำนะครับ ยาวมากนะครับ แล้วมีต้นไม้ขึ้นปกคลุม นี่ครับ เป็นสภาพร่องแบบแบบนี้ครับนี่ครับปลาวิ่งนะครับท่านครับ ครับ ครับ เราก็สำรวจดูไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็เลยได้นำลอบออกมาอีกสองลูกนะครับเป็นร่องไม่ไม่กว้างนะครับครับ เรามาลองดักกันเลยดีกว่านะครับ เรามาทำการดักลอบกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้นะครับ การดักลอบ ผมจะใช้ลอบสองลูกนะครับ ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ขยะ ครับ ลูกแรกเราก็จะวางเฉียงนะครับ นี่ครับวางเฉียงแบบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาลูกที่สองลงครับ ครับ ลูกที่สองเราก็จะวางเฉียงเหมือนเดิมครับจะวางเฉียงคนละด้านกันนะครับ นี่ครับ ที่วางแบบนี้ก็เพราะว่า เวลาปลามามาจากแถบนี้นะครับมันก็จะเลาะตามรอบนี้แล้วมันก็จะมาเข้าตรงหน้ารอบตรงนี้นะครับ ปลาแถบนี้มันก็จะ มันก็จะเลาะมาแล้วมันมันก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ลองดูครับลองดูครับ น้ำค่อนข้างจะตื้นนิดหน่อย ครับเราก็หาหญ้าหาอะไรมาปิดรอบครับ พอเอาหญ้าปิดแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับ พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติด เช้าวันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เราก็ต้องออกมากู้ลอบนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าที่เราดักไว้เมื่อวานมันจะติดปลาไหม วันนี้ไม่มีแดดครับครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก เราก็ใกล้จะถึงที่ดักลอบเราแล้วนะครับ ติดปลาครับติดปลาแน่นอนแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าปลาจะตายนะครับ น้ำไม่ดีหรือยังไง นี่ครับ ปลาลอยในลอบตายอะครับ เรามายกลอบกันเลยนะครับ ดูนะครับว่าจะติดแค่ไหนนะครับ โอ้ โอ้ แล้วเราก็จะทำการดักไว้ต่ออีกนะครับ ติดดีครับ สองลูกครับ ได้ขนาดนี้เลยครับ เราก็กู้ลอบกันต่อไปนะครับยังเหลืออีกหลายลูกครับ ยังเหลืออีกหลายลูกนะครับ ลูกนี้จะติดไหมเอ่ย โอ้ติดครับติดครับ ติดครับติดครับ เราก็ดักไว้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการดักไว้ที่เดิมนะครับมันยังติดอยู่ เราก็ยังไม่ต้องย้ายครับ มาดูลูกนี้ครับจะติดหรือไม่ติดครับลอบ กู้ลูกนี้ก่อนครับ โอ้ติดครับติดครับ พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับ มาดูรอบลูกสุดท้ายครับจะติดหรือไม่ติดครับ แต่เมื่อวานมันก็ติดนะครับ วันนี้ก็เลย ดักไว้ที่เดิมอยู่นะครับ จะติดไหมครับ จะติดไหมครับ โอ้ยได้ปลาช่อนครับได้ปลาช่อนครับ ได้ปลาช่อนครับ วันนี้ติดปลาช่อนเลยนะครับ ปูครับไม่ยอมออกครับปูครับ ปูครับปูครับไม่ยอมออกครับ ปูจะหนีบมือเอานะครับ แล้วเราก็จะทำการดักไว้ที่เดิมนะครับ ครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนน่าจะตกนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอบ่อน้ำนะครับ เราก็จะทำการปล่อยเต่า ที่ติดลอบมานะครับ เต่าติดลอบมาสองตัวนะครับ นี่ครับเต่าครับติดลอบมาสองตัวครับ เราก็จะทำการปล่อยลงบ่อนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไปแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวโตๆเลยครับ ไปครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าปลาวันนี้เราได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูกันนะครับ เยอะมากนะครับ ครับ ได้หลายโลนะครับ วันนี้ติดดีครับวันนี้ติดดีครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ